ไปเจอพี่สาวชาวจีนเขาทำขนมอยู่ชนิดหนึ่งคล้ายๆมันทิพย์แต่ว่าเขาใช้มันม่วงแท้ๆในการทำดูวิธีทำแล้วก็ทำไม่ยากนะเพื่อนๆแล้วอีกอย่างมันม่วงเนี่ยก็ค่อนข้างหาได้ง่ายหลักๆเนี่ยก็คืออยากรู้ว่ารสชาติที่เขาทำเนี่ยเป็นยังไงมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมๆกันเราจะใช้มันม่วงเนี่ยประมาณ250 กรัมนะแล้วแบ่งมันม่วงส่วนหนึ่งที่นึ่งแล้วเนี่ยไปปั่นกับกะทิเราจะไม่ใส่มันม่วงที่นึ่งไว้ทั้งหมดนะเพื่อนๆเราจะเก็บเนื้อมันม่วงส่วนหนึ่งเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำมันม่วงทั้งสองส่วนเนี่ยมาผสมกันทีหลังตรงส่วนแรกเนี่ยเราจะปั่นให้เละๆหน่อยเวลานำไปผสมขึ้นรูปเนี่ยจะได้ขึ้นรูปได้ง่ายเราจะปรุงมันม่วงด้วยน้ำตาลประมาณ4ช้อนโต๊ะแล้วก็ใส่แป้งข้าวเหนียวอีกประมาณ100 กรัมตัวแป้งข้าวเหนียวเนี่ยจะทำให้ขนมมันม่วงของเราเนี่ยมีความเหนียวหนึบกินตอนร้อนๆเนี่ยบอกเลยอร่อยมากอ่ะอันนี้ก็เฉลยแล้วว่าขนมชนิดเนี่ยอร่อยเวลากินตอนร้อนๆทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยจะมีความเหนียวๆหนุบๆแม้ว่าผิวด้านนอกของขนมจะดูแห้งแต่เนื้อขนมด้านในเนี่ยนุ่มฉ่ำมากและวันนี้เครื่องปั่นอุปกรณ์มือถือที่เราใช้เนี่ยเป็นของ SEC พัดนะตัวเครื่องถอดประกอบง่ายมีทั้งตะกร้อมือและแบบใบมีดเป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์ใช้งานครัวในบ้านเนี่ยสะดวกมากระหว่างอวดอุปกรณ์มันม่วงชุดใหม่เนี่ยก็เสร็จพอดีทำเสร็จใหม่ๆกินตอนร้อนๆควันขึ้นแบบเนี้ยอร่อยมากแต่ตัวขนมเนี่ยก็ร้อนมากเหมือนกันต้องเอาเสื้อจับไว้นะเป็นขนมที่ทำง่ายอร่อยลองทำกันดูนะ